กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้อง 2 โมง 4 โมงเช้า มายามมอง ยามมองโต่งพี่น้อง เด้ ใส่มองในเซละ ยามมองแล้วก็สิไปเก็บมันหมากแตงพี่น้อง ก็เลยตื่นแต่เช้า มาลุ้นนำกันพี่น้อง สิหมานบ่ บ่ทันได้ยามเลยพี่น้อง หากะเช้ามาฮอด โอ้ มองด่างเดียว พอได้ป่นอยู่บ่พี่น้อง เด้ ถืกละ หนึ่งตัว ปลาหยังพี่น้อง ปลาบาน ปลาหมากบาน อากาศมันเริ่มอยากหนาวอีกแล้วนะพี่น้อง สิลมๆ โอ้ย ปลาลอดมองเนาะ ปลาลอดมอง นี่หนึ่งตัว เด้ หนึ่งตัว สองตัวนะพี่น้อง สองตัวนะ นี่ ปลาบานทางนั้น ปากบาน ปากบานทางนั้น ของหลาย นี่ หลายแล้วพี่น้อง พอตัวหนึ่ง คักละ หนึ่งตัว มองสิสุดแล้วพี่น้องเอ้ย มองบ่ยาก ผลงานข่อยมื้อนี้ก็ได้ปลาแปดโตพี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆ เลย เอาไปปิ้งพี่น้อง ไปปิ้งมันๆ ปลานี่ แต่ว่าข่อยสิบ่ได้ปิ้งดอกพี่น้อง กินอยู่คู่มื้อมันก็บ่แซ่บ เอาไปขายพี่น้อง พอได้ใช้ เดี๋ยวก็สิไปเก็บหมากแตงพี่น้อง ขึ้นเมือก็สิไปเก็บหมากแตง บ่ทันได้แจ้ง เดี๋ยวนี้ก็ 5 โมง 5 โมงกว่าพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน หากินตามบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ